สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเล้าเป็ดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะมีเรื่องราว อัปเดตเรื่องราวการเลี้ยงเป็ดนะครับ ก็ มีหลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่สอบถามผมเข้ามาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในช่วงนี้ก็ถ้ายังไงถ้าตอบไม่ทันก็ ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เนื่องจากภารกิจก็เยอะแยะนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับ ระหว่าง โรงเรือนนะครับโรงเรือนหรือว่าโรงเล้านะครับ เรา จะใช้อะไรปูพื้นรองพื้นนะครับ ก็มีคำถาม ถามมาอยู่นะครับ ก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับ มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวการเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ระหว่าง พื้นโรงเรือนนะครับ ควรจะเป็นพื้นแบบไหนนะครับ ควรจะ รองพื้นด้วยแกลบหรือว่าด้วยฟางนะครับหลายคน ยังคิดนะครับว่าจะรองพื้นหรือว่า รองพื้นด้วยแกลบหรือว่าด้วยฟางนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ผมก็เคยทำมาแล้วนะครับ การรองฟางแล้วก็รองแกลบนะครับ เป็นพื้นนะครับ ก็ แต่ถ้าเป็นส่วนนะครับ ส่วนโรงเรือนที่ได้รับมาตรฐานนะเขาจะอันดับแรกเขาก็จะเทพื้นนะครับปูซีเมนต์นะครับก็ จะรองพื้นด้วยแกลบนะครับ ด้วยแกลบนะครับบางพื้นที่ก็จะ ด้วยฟางนะครับด้วยฟางนะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่สำหรับ ประสบการณ์ผมนะครับ ผมเป็นพื้นดินนะครับ เป็นพื้นดินนะครับ ผมจะ รองพื้นด้วยแกลบนะครับแกลบนะครับ รองพื้นด้วยแกลบนะครับ หนาประมาณ3 เซนนะครับ นะครับ ก็นะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็จะมีเหมือนกันนะครับ การรองพื้นด้วยแกลบนะครับ ด้วยแกลบก็จะ คือมันจะไม่สามารถที่จะ ทำให้ขี้เป็ดนะครับ หรือว่ามูลเป็ดเนี่ย จับตัวกันนะครับ จับตัวเป็นกันเป็นแผ่นๆนะครับ อันนี้มันสามารถที่จะ แตกกันได้ง่ายนะครับนะมันจะไม่สามารถที่จะก่อกันเป็นแผ่นได้ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะสามารถจะแตกง่ายนะครับ ย่อยกลายเป็นแกลบ ผสมมูลเป็ดนะครับ ผสมขี้เป็ดนะครับ ก็จะสามารถที่จะ เอา บรรจุหรือว่ากรอกใส่ถุงง่ายนะครับ ง่ายมากนะครับ ข้อดีครับก็คือมันจะง่ายมากในการที่เราจะเอาไปกรอก ใส่ถุงหรือว่าเอาไปจำหน่ายไปขายนะครับ ก็จะ ง่ายนะครับง่ายง่ายมากนะครับ ก็จะ จัดการบริหารได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นการ ผสมระหว่างแกลบกับมูลเป็ดนะครับ ก็จะเข้ากันเหมือนกับ ขี้ไก่นะครับ แต่มันก็จะไม่คลุกเคล้ากันเท่าไหร่นะครับ มันไม่เหมือนไก่นะครับ มันจะคลุกเคล้าเพราะว่าไก่มัน จะเกลี่ยนะเกลี่ยนะครับ เกลี่ยแล้วก็ ผสมเข้ากันอย่างดีนะครับ แต่เป็ดนี่มันก็ ไม่ใช่ไก่นะครับก็เลยต้องเป็น อาจจะเป็นผสมบ้างบางส่วนนะครับ อาจจะไม่มี แต่จริงๆแล้วเป็ดนะมันชอบนะครับ มันชอบแทะนะครับ แทะแตกออกหมดนะครับมันจะมี มันก็เหมือนกับไก่นั่นแหละครับ แต่มันจะพฤติกรรมมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าปากมันนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็ชอบแทะแทะนะครับ แทะดินก็แตกเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย แตกเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ แตกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ ตามจริงแล้วมันก็จะเป็นแผ่นแผ่นแผ่นนะครับ แต่บางครั้งบางวันนะครับ เป็ดมันชอบแทะนะครับ มันก็จะกลายเป็น เกลี่ยนะครับ คลุกเคล้านะครับ ผสมแกลบกับ มูลเป็ดเข้าหากันนะครับ เข้ากันได้นะครับ ก็ง่ายต่อการที่เราจะ บริหารจัดการนะครับ เราจะเปลี่ยนแกลบหรือว่า เราจะบรรจุ ใส่ถุง นะได้ง่ายนะครับได้ง่ายนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะก็จะเป็นผุยผงอย่างนี้นะครับนะครับ ก็จะ สามารถเอาไปเป็นสร้างมูลค่าได้นะครับ แกลบเนี้ยนะครับ แกลบผสมขี้เป็ดนะครับ ผมขายอยู่ที่กระสอบละ40 บาทนะครับ40 บาทรวมส่งนะครับ ผมขายอยู่นี่เพราะว่าปนแกลบนะครับ ผมก็จะขาย ประมาณนี้นะครับ ก็จะขายราคาเดียวกับขี้ไก่นะครับ ก็กระสอบละ40 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ แต่ถ้ามารับเอาที่ ฟาร์มนะครับ ก็จะ กระสอบละ30 บาทนะครับ ก็เป็น มูลเป็ดผสมแกลบนะครับนะ แล้วก็คือข้อดีของเขานะครับ ข้อดีของเขานะครับนะครับ ก็ข้อดีนะครับ แต่ส่วนรองพื้นด้วยฟางนะครับด้วยฟางนะครับ มันจะสามารถ มันเก็บได้ง่ายจริงนะครับ ได้ง่ายจริง เวลา เป็ด ถ่ายมูลนะถ่ายมูลลงแล้วก็ เป็ดจะฝ่าเท้าแบนนะครับ เป็ดจะฝ่าเท้าแบนก็จะเหยียบขี้เป็ดเหยียบ มูลเป็ดไปนะครับ ก็จะกลายเป็นแผ่นแผ่นแผ่นนะครับ แผ่นแผ่นแผ่นหนาแล้วก็หลายหลายวันเข้าหลายหลายวันเข้าแล้วก็เป็นแผ่นนะครับ ทีนี้ ซึ่งฟางนะครับ ฟางมันก็จะเป็น เส้นๆนะครับ ทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นใยถักนะครับใยถักได้ดีนะครับใยถักได้ดี พอเป็ด ถ่ายมูลออกมานะครับ ก็จะทำให้ เกาะติดนะครับ เกาะติดฟางนะครับ เป็นแผ่นนะครับ การที่เราจะสามารถ นะครับ สามารถการบริหารจัดการก็ง่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ง่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับ ง่ายอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ มันสามารถรื้อเป็นแผ่นแผ่นแผ่นนะครับ มันก็คือ ฟางนะครับ มันจะเป็นเส้นๆนะครับ เวลาเป็ดถ่ายมูลลงนะครับ มันก็จะ ทำให้การประสานกลายเป็นแผ่นได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ การรื้อนะครับ การรื้อนะการจัดเก็บก็จะ ง่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ข้อเสียมันนะครับ มันไม่สามารถที่จะเอาไปกรอก ใส่ถุงได้นะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปกรอกใส่ถุงได้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นแผ่นติดนะติดกันเป็น ทั้งแถบเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเรารองพื้นด้วยฟางนะครับ มันก็จะเป็น แผ่นทั้งเล้าเลยนะครับ ทั้งบริเวณนะครับ ก็คือเป็ดมันจะถ่ายมูลไปแล้วนะครับ ถ่ายมูลแล้วก็ ถ่ายเต็มเรี่ยราดนะครับ ก็จะ เกาะเกี่ยวเกาะประสานกันนะครับ กับฟางนะก็จะกลายเป็น พื้นแผ่นเลยนะครับ แผ่น นะก็จะ การรื้อง่ายก็ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะ เอาไปบรรจุภัณฑ์ได้ หรือว่าเอาไปกรอกใส่ถุงได้นะครับนะมันก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ เสียมูลค่าไปนะครับ ถ้าเราจะเอาไปขายนะครับ มันก็บริหารจัดการยากนะครับ แต่ถ้าเป็นบริเวณที่ เขาไข่นะครับ อย่างนี้นะครับนะ ถ้าเรารองพื้นด้วยนะครับ ถ้าเป็นห้องไข่นะครับ ห้องไข่เราสามารถทำได้นะครับ ห้องไข่นะครับ ห้องไข่เนี่ย ส่วนมากเขาจะรองพื้นด้วยฟางนะครับ ถ้าเป็นห้องไข่นะครับนะครับ นะครับนะครับรองพื้นด้วยฟางนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็จะ สักพักหนึ่งก็เป็ดมันชอบแทะแล้วก็ จะทำให้กลายเป็น เศษเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เพราะว่าส่วนจุดนี้เป็ดมันไม่ค่อยจะถ่ายมูลนะครับ เพราะว่าเป็นห้องไข่นะครับ มันก็เลยไม่สามารถที่จะเกาะกันเป็นแผ่นได้นะครับ แต่ส่วนที่ นะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะมันจะ เกี่ยวกันเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับนะครับเนี่ยประสานกันเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นฟางนะครับ นะครับถ้าเป็นฟางมันจะประสานกันเป็นแผ่นแผ่นแผ่นประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะบริหารจัดการง่ายนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ มันก็เนี่ย มันไม่สามารถที่จะจัดเก็บ ง่ายนะครับ มันยากใช่ไหมครับ มันประสานกันใช่ไหมครับนะครับ ซึ่งมูลเป็ดก็ ทับถมนะครับ ก็กลายเป็น ก็เหนียว เกาะกันได้ดีนะครับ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 ดูนะครับนี่ นะครับก็คือลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้มันแค่ส่วนน้อยเองนะครับเนี่ย ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ มันก็นะครับนี่ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ นี่ก็เป็นฟางประสานกันนะครับ นะครับ ถ้าเป็ดถ่ายมูลออกมานะครับ ก็จะเกาะเกี่ยวกันอย่างลักษณะนี้เป็นเกาะเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ชิ้นส่วนนะครับ แต่ถ้าเราปู เต็มพื้นเล้านะครับโรงเรือนนะครับ มันก็จะเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ แผ่นใหญ่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น ห้องไข่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่าเป็ดนะครับเขาจะไม่ไข่เขาจะไม่ถ่ายมูลใส่ตรงนี้นะครับแต่ถ่ายมูลแต่ส่วนน้อยนะครับ มันก็จะเป็นผงผงอย่างนี้นะครับมันก็สามารถที่จะทำให้ ไข่นะครับไข่เราสะอาดขึ้นนะครับเห็นไหมครับไข่เราสะอาดขึ้นนะครับ รองพื้นด้วยนะครับ ไข่แล้วก็จะสะอาดขึ้นนะครับเนี่ยถ้าเรารองพื้นอย่างนี้นะครับ ส่วนน้อยเป็ดจะถ่ายมูลนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรานะรองพื้น เนี่ยครับห้องไข่นะเหมาะมากนะครับห้องไข่ใช้ฟางนะครับใช้ฟางก็ได้ หรือจะใช้แกลบก็ได้นะครับ นะครับก็ นะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็ หลายๆคนที่ยังสงสัยนะครับยังคิดจะทำโรงเรือนนะครับ โรงเล้านะครับก็ ลองคำนวณดูครับลองคำนวณดูนะครับ ว่าเราจะ เอาแกลบ รองพื้นหรือจะเอาฟางรองพื้นนะครับนะก็ แล้วแต่นะครับการบริหารจัดการนะครับ จะเพิ่มมูลค่า มูลเป็ดได้ก็ ต้องบริหาร จัดการ เอานะครับก็ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้แบ่งปันประสบการณ์แล้วนะครับก็ใครอยากจะ สอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาได้นะครับหรืออาจจะเพิ่ม ID Line นะครับเพิ่มเพื่อนมาคุยกันทาง LINE นะครับหรืออาจจะโทรมาโดยตรงนะครับ มาปรึกษาเรื่องราวการเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ซึ่งก็ผมก็สามารถ มีข้อมูลประสบการณ์ก็ไม่มากนะครับแต่ก็พอจะแบ่งปันได้นะครับนะครับก็ยินดีนะครับยินดี ยิ่งมีคอมเมนต์เยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้ผมปรับปรุงหรือว่า นำ ข้อมูลต่างๆไปแชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนที่กำลัง คิดอยากจะเป็นเกษตรกรนะครับอยากจะเลี้ยงเป็ดไข่นะครับเริ่มต้นยังไงก็ยังไม่มีใครรู้นะครับก็ ลองดูนะครับนะครับก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ